ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหนองฆ้อนะครับ วัดหนองฆ้อครับ วันนี้มาวัดครับ มากราบหลวงปู่ ไม่รู้จะเจอหลวงปู่หรือเปล่า ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พบกับผม The Mon เช่นเคยครับ วันนี้เพิ่งได้ไปวัดมาครับ ก็ได้ลูกอมกับหวายมาแบ่งปันครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ก็เป็นลูกอมนะครับ ในหนึ่งซองก็จะมีหวายครับ นี่ครับหวาย กับลูกอมครับ ของวัดหนองฆ้อนะครับ หลวงพ่อทองสุข แล้วก็จะมีรูปของหลวงพ่อครับ มีตราวัดข้างหลังรูปนะครับ เป็นรูปให้ไปบูชาอีกครับ นี่ครับ หนึ่งซองก็จะมีนี่ครับ มีตราวัดหนองฆ้อครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อทองสุขครับ พัทธเมโธ วัดหนองฆ้อครับ ถ้าใครเอาก็ทักมาในไลน์แล้วกัน